โรคไตกับน้ำเนี่ยมัน
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
ต้องลดน้ำก๋วยเตี๋ยว
ถูกต้อง
โอ้
คือโรคไตเนี่ยมีปัญหาน้ำเนี่ยมีปัญหากับโรคไตเลยนะ
ไม่งั้น ไม่ได้ต้องเติมน้ำเปล่านิดนึง
แต่ว่าน้ำมัน
มาดูแม่ดานะ
นั่น
อย่าตามใจตัวเองเด้
ทำก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวจ่าเอ็มจะทำนะครับช่วยต่อ
อ
แต่ว่ามันเข้มข้นนะเพราะว่ามัน
ไปนะ
เขาพูดถึงโลกไม่ได้ว่าน้ำเข้มข้นอร่อยหรือไม่อร่อย ด้วยความห่วงใยปรารถนาดีจาก
ขอบคุณค่ะ
โยทบ
มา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 เนี่ยมามาเนี่ย
มา
จ่าเอ็มบอกแล้วมั้ง
ฝากนะฝากนะ
เห็นแล้วจ่าเอ็มเห็นแล้ว
แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปนะคะ
อันนี้อะไรเหรอแม่ดา
อันนี้คือกระเทียมเจียว
อ๋อก็เครื่องอยู่ในนั้น
ค่ะแล้วก็จะมีถั่วป่นนะคะ
นี่นะคะ ก็จะได้ฝึกทำกันทุกคนนะคะ
อ๋อ
เอาถ้วยใหญ่เลย
แม่ดาจัดไปหนึ่งช
เล็กเหรอ
ได้แล้วนะคะ
ามนะคะได้แล
ยังไม่ต้องปรุงรสเลยเหร้อ
ว
ก็ใส่แค่พริกกับน้ำตาล
อ๋อ
เนื้อของเรา
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้มีลูกชิ้นกับเนื้อแต่ว่าไม่เอาเยอะ
ทำไมมันกินยากเหรอ
กินยาก
ไอ้ที่ไม่เอาเยอะนี่มันกินยากใช่ไหมแม่ดา
ค่ะถูกแล้ว
นะคนต่อไปนะคะ
ไอ้ที่ไม่เอาเยอะนี่เพราะว่ามันเคี้ยวลำบากไง
จาก็จะจัดคนต่อไป
ครั้งแรกนะครับครั้งแรก
ครั้งแรกโอ
ครั้งแรกอ๋อครั้งแรก
จะได้กินหรือไม่นะ
ครั้งแรกของจ่า
้
จะได้กินหรือไม่
เอ็ม
ครั้งแรกของจ่าเอ็มนะคะครั้งแรกของจ่า
จะได้กินหรือไม่นะจ่าเอ็ม ถาม
เอาเส้นอะไร
เอ็มเนาะ อย่าทำเหมือนพี่เสือนะอย่าลีลา
เส้นเล็ก
เอาเล็กก็ได้ง่ายๆดิ
เยอะเหมือนพี่เสือ
เอ้ย อันนั้นเข้าได้ไหม
เอา อันไหนเนี่ยสองอันเนี่ย
อะไรอันไหนก็ได้
เข้ามาในกล้องได้ไหม
อันไหน
ไม่ได้จะได้มาดู เข้าได้ไหมคึกคักเลยนะคะ
นะจ่าเอ็
เส้นเล็ก
ลืมเลย
มนะคะ
โอ้
ลืมเลย
ทุกคนทุกคนทุกคน
คือวะเนาะ
อย่าบุกร้าน
คือ
แล้วต่อไปจ่าเอ็มแล้วนะคะ
คนถ่ายคือแล้ว
อย่าสั่น
จ่าเอ็มแล้วโชว์ฝีมือแล้ว
ผักอยู่ไหนรู้ไหม
ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น
ทำไมไม่
ผักอยู่ถังผักอยู่ถัง
ตอนนี้พัก
โอ้เดิน
ไปเอาผัก
เดินผักอีก1 กิโลเดินไปเอาผักอีก1 กิโล
อย่าสั่นเดี๋ยวผักอีก1 กิโลกว่าจะได้กลับ
กว่าจะได้กินนะ
โน่นนะฮะที่เก็บผัก
ไปเก็บผักที่ในสวน
มันต้องสดตลอดเนาะอยู่ในถัง
โอ้โทรศัพท์พี่ตอนพูด
แช่เย็นแช่เย็น
เสียงไม่มีตอนอ๋อไม่ใช่ตอนที่พี่ทำเมื่อเช้า
อ่ะ
แรกมีมาปุ๊บตอนท้ายไม่มีเสียง
กินไม่หมดตักไว้นะ
นี่พอดี
มาแล้วมาแล้ว
ครับ
มาแล้วนะคะ
โอ
นานไหมฮะนานไหมครับ
้ แล้วแต่เลย
ประมาณ ไม่เกิน20 นาที
ชอบแข็งชอบอ่อนก็เอาเลย
โอ้
ฮะตกใจอะไรฮะ
อย่าหันหน้ามาหน่อย
20 นาที
ไม่เกิน
โอ้
คำว่า1 นาทีก็2 นาทีก็อยู่ในไม่เกินไง
โอเค
อย่าหลงกลพี่เสือนะ
เยี่ยมเยี่ยม
สุดยอด
ต้องเขย่าไหมหรือว่าปล่อยแช่ไว้ก็ได้
เขย่ายิ่งแรงยิ่งอร่อย
เขย่าเขย่า
โอ้ยิ่งแรงยิ่งอร่อยเสือบอก
เอ
เขาเขย่า
แล้ว
ไม่ใช่เขย่า
จน
อ
มือ
เออ
เขย่าตัว
เขย่าเอวเขย่าเอวเออ
โอ้นั่นโอ้
เอาอากาศมันร้อนอากาศมันร้อน
อากาศมันร้อน
ครั้งแรกของอาจารย์เอ็มเลยนะ
โอ้ได้นะ
ได้แล้วมั้ง ได้ยัง
ไหนเดี๋ยวพี่เสือดูให้ มองไม่เห็นตะแคงให้หน่อยตะแคงมาทางนี้สิ
จับเส้นนี้ดูสิ
อีก
แต่แค่
เอา
นิดนึง
เอาไอ้นี่หนีบ
ดีๆเอาดี
อีกนิดนึง
ดูว่ามันได้ยัง
อีกนิดนึง
นิดนึงอ่ะ เมื่อกี้ประมาณ2 นาที
อ๋อเสือบอกว่าไม่เกิน20 นาทีนะ
โอ
2 นาที
แต่ว่าเท่าไหร่
้
ก็ได้
นี่ไม่รู้
มันเยอะไป
เท่าไหร่ก็ได้หมดเลย
คือเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าห้ามเกิน20 นาที
ผมว่าอืดท้องแน่เลยด้วย
อ้าว
จัก
ทำเอง
ใส่ถ้วยได้แล้ว
สุกไม่สุก
ทำเองจัดเอง
อ๋อเดี๋ยวมันจะอืด
นั่นแหละพอดีแล้วน่ะ ให้มันหมดความเงาอ่ะนั่นแหละ
อืม
เงาของเส้นใช่ไหมเสือ
ให้มันใสขึ้นมาใช่ไหม
ให้มันใส
อ้าว เราทำได้
นะ
เราก็อยากทำ
อ้าวพี่ล้อมก็จัดเลยจัดได้ทุกคน
อย่าลวกก่อนลวกนี้ก่อนทิ้งไว้ก่อน ลวกลูกชิ้นกับหมู
ลูกชิ้นกับหมู จับโยนใส่ลงไปจะได้เท่าไหร่
ใส่หมูจะหมดแล้วมั้ง วันนี้ขายดี
วันนี้แม่ดากินหมูกับไก่น้อยนะเพราะว่าแม่ดาเน้นผักกับเส้น น้ำ
เน้นน้ำ
หมูมันไม่ย่อยตอน
ความจริงว่าจะเอาเต็มถ้วยแหละแต่พี่ละวันมืออาชีพแล้วค่ะพี่ละวันไหล
มือสมัครเล่นมือสมัครเล่น
ไม่จริงๆไม่เมื่อก่อนไม่รู้ว่าแม่ตาเป็น
มือสมัคร จริง
เอาหม้อนี้ใช่ไหม
โรคไตไงไม่เกี่ยวกับไต
ใช่ฝั่งนู้นน้ำเยอะเอาฝั่งนู้นไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้อีกฝั่งนึง
ได้สองฝั่ง ห ม้อซุป
<laughs> เอาลงจุ่มสามมันเลย
เออจุ่มไปทั้งสามรูเลยเอ้า
อืม
มีอยู่สามช่องเนี่ย
ผมชอบแบบมีเดียมมีเดียมนะ
มีเดียมก็เอาเลย
มันหวานเลย
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้
ใส่ผักใส่
เรียบร้อย
เอาอะไรใส่ต้น
ถั่ว
โอ้
หอมแล้วก็เอาอะไรผักชี
ใส่แล้วครับใส่แล้ว
เอายังไง
ต้นหอมใส่ยัง
ต้นหอมถั่ว
เอามาโชว์หน่อยสิ
เทียมเจียว
กระเทียมเจียวกับไอ้ถั่วป่นชอบก็ใส่เข้าไปตามต้องการได้เลย
ถ้ามีกล้องก็ไม่ต้องใส่
เดี๋ยวเพิ่งเสร็จอีกหน่อยนึง
แล้ว
ยังไม่พอแปด
เออต้นก็ไปทำต่อ
อย่าลืมชิมก่อนนะใส่น้ำยัง
ใส่น้ำ
ยังครับยัง
อ้าว
อ้าว
จะกินแห้งๆ
จะกินแห้งเหรอ
ต้องชิมก่อนนะเพราะว่าน้ำซุปอร่อยมากอาจ
ไม่น้ำ
เอาหม้อโน้นเลย
จะไม่ต้องปรุงนะ
เออหม้อนั้นแหละ
ขอกระดูกด้วยไหม
ได้เอาไปเลย
เต็มที่เลยลุงบอกไว้แล้ว
อู้ จัดจุจุจัดจุจุจัดจุจุนะครับจัดจุจุ
มันมีเนื้อหรือเปล่ากระดูกอะ
ก็ต้องมีเนี่ย
โอ้มีชิ้นนี้มีเนื้อด้วยนี่เนื้ออ่อนๆยุ่ยๆ
อู้
โอ้
โอ้ โอ้อ่ะคลิปนี้ก็
คอมเมนต์มานะครับผ่านไม่ผ่าน
โอเค
ถ้วยนี้
ผ่านเลยไปไหม
ผ่าน ผ่าน
ผ่านแน่นอนเนาะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ลุงผ่านไปเมื่อกี้
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
คลิปนี้ FC คลิปย้อนหลังในส่วนคลิปที่เรา channel นะคะทุกคน พิมพ์หา
กดปิดเลยพี่
ของใครครับ
ชื่อช่อง
ไม่มีมือ
พิราวัน Channel
ขอบคุณมากครับ
น้ำแห้งไปไหม
ไม่เอาแค่นี้เลยฮะ
มากินมากินมา
กลุ่มกิบกลุ่มกิบ เอาพี่ลาวันนะ
สวัสดีค่ะอยู่กับพิราวัน
เอาแล
Channel นะคะ
้ว
เดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวกับเขาบ้างนะคะ
ผมยังไม่ครบ 8พอดี เอาไปเจ้าจะครบ8พอดี โอ้ยมวยซุ่มด้วยเนี่ยว่าไม่ยังมาเบิ้งตัวอย่างด้วยเนี่ย
ดูจ่าเอ็มไง
เออ
เอาถ้วยไหนป้า
นี่ไงหาเลยตามสบาย เมื่อวานมันพี่ดานาเดียใช่แต่ถ้ามันพี่ดาอย่างอื่นไม่ใช่
มันที่นาเกี่ยวบ่สายบ่มีเห็นบ่
เออถ้าแกบัวสายมันไม่รับนะ
แกบัวสายดาราแล้ว
เราบ่ทันเว้ย
<laughs> เราประมาณวัยรุ่น
บ่ เอามันไม่หลุด
เปิดหม้อก่อนนะ
โอ
พี่สตาร์ท้ยังนะ
สตาร์ทแล้ว
สาวพิษณุโลกนะฮะ
เปิดหม้อก่อน
โอ้ใครผมให้เฮ็ดให้ผมซะ
เปิดหม้อก่อน
เปิดหม้อก่อน
ผมน่าจะให้พี่ทำให้เนาะ
ไม่ต้องเยอะ
จะได้กินหรือเปล่า
สาวพิษณุโลกนะคะ เมืองสองแควนะคะ มาดูฝีมือนะคะ
จะได้เรื่องไหม
สองแควเหรอสองแคว
นะคะ สุดยอดเลยนะคะ
เดี๋ยวดูก่อนนะ
เออคือเดี๋ยวว่าเคยมีร้านด้วยเนี่ย ทรงคือเนาะคล่องไหม
เราต้องทำอย่างนี้
คล่องมาก
เคยดูเขา
บ่น่ะ โอ้เคยทำเนี่ยคนเคยทำคนเคยทำ มันต้องแข็งแข็งแบบผมไม่เคยทำ
อันนี้ก็ไม่เคย
<laughs> ก็ใครอยู่นี่ต้องทำเป็นนะครับผม
ป้าเราไปล้างดีกว่า
ครบแปดพอดีเอ้าลุงช่างก็มาพอดี
อีก
ต้องจับบ่ผมไม่ได้จับเลยนะ
ชอบอ่อนชอบแข็งชอบนิ่มก็จับ
ผมให้พี่เสือดูให้
เคยมีบ่ละลูกหลานเจ้าเนี่ย ตายไหน
อ๋อถ้วยเล็กบ่
ตัวใหญ่กว่ามันแตก
อ๋อ
แล้วอะไรนะใส่พวกลูกชิ้นนะ
ลุงช่าง
สับได้ไหม
ขอมันซื้อได้นะซื้อ
10 บาท10 บาท10 บาท
นะ
อยากได้ก็ต้องซื้อ
อ๋อใส่หมูสับ ได้คือกัน
เป็นใครมาจากไหนมาแล้วขอ
ช่องไหน ช่องไหนปุ๊ปุ๊ช่องไหน ช่องนี้เหรอ
พี่ น้ำเยอะ น้ำ
ช่องอะไรลวกเส้นหรืออะไร
ช่องหมูลวกหมู
สวัสดีค่ะอยู่กับย่าอาชีนะคะ อันนี้คือถ้วยแรกที่มาจากพิษณุโลก
มันเสร็จแล้วใช่ไหมนินเอาน้
กระเทียมเจียวดิ
ำเดี๋ยวใส่น้ำ
อ๋อ ถ้วยแรกจากพิษโลกเนาะ อาชีพบอกนะฮะ
ถ้วยแรกจากมาจากพิษณุโลก
จากสาวพิษณุโลกนะคะเมืองสอง
สองแควเนาะ
มันจะได้กินไหม
น้ำน้อย
ก็ไปอยู่
น้ำน้อย
ต่อไปก็ใส่เครื่องปรุงใช่ไหม
อำเภอโพธิราม
ขอให้ประดา
ดาคุยไม่รู้เรื่องนะฮะผม
ทั้งร้านแค่นี้ก็ไม่